วันนี้พอยังแก้ปัญหาเรื่องน้ำอยู่ น้ำประปาไม่ค่อยไหล ล้างบ่อ ล้างบ่อน้ำ บ่อน้ำตื้น เป็นบ่อดึกดำบรรพ์ของตายายแล้วมั้ง เห็นบ่อข้างล่าง นะ มีแต่ตะเกตะกอน ตะกอนเยอะเลย ดูดขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยได้เยอะแล้ว ตอนนี้มีน้ำออกมาแล้ว ใช้ปั๊มดูดจาก ก้นบ่อขึ้นมา ส่วนใหญ่เป็นตะกอนแล้วก็ สิ่งหมักหมม เพราะมันเป็นบ่อน้ำ ดึกดำบรรพ์พันปี มีตะกอนขึ้นมา ดูตะกอนที่ ได้กินไหมเหม็นไหม ตอนนี้น้ำใต้ดินเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยนะมีบ่อน้ำสะอาดใช้ ออกมาแล้วขี้เลนออกแล้ว นะวิศวกร ภารกิจพิชิตบ่อน้ำเดินทางใกล้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ หลังจากที่ได้พยายามเอาโคลนทราย จากข้างล่างขึ้นมา เริ่มเห็นน้ำใต้ดินแล้ว ร้อนแรงแบบนี้ ต้องหาวิธีเอาตัวรอด ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเอาขยะขึ้นมาครับ มีเศษไม้เศษพลาสติกเศษอะไรหลายๆอย่าง ทำอยู่ ทำมั่งไม่ทำมั่งเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย นี่เลย <laughs> ขยะ สงสัยจะเป็นถุงใส่ถ่าน ที่ ญาติๆเขาใส่ไว้ตั้งแต่เริ่มขุดใหม่ๆ สันนิษฐานเอานะครับ ใช้ไม้ตะขอ เกี่ยวขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะเอาน้ำไปเก็บในแท้ง เป็นขั้นตอนการกรองน้ำอีกต่อไปครับ บ่อน้ำเก่าลูกนี้ ได้ทำการปรับปรุงจนมีน้ำใช้แล้ว แต่โชคไม่ดี หลังจากดูดขี้โคลนแล้วก็ทรายจากก้นบ่อขึ้นมาก็เกิดปัญหา ท่อวงคอนกรีตยุบตัว วันนี้ได้ให้ช่างมา ทำการแก้ปัญหาใหม่ เดี๋ยวเทคาน เทคานยึด ไม่ให้ลงไปอีก รวมถึงยาวไปถึง แทงคอนกรีตเก็บน้ำเลย เอาเจ็บแต่จบทีเดียว นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะให้ยึดคานติดกับ คานเดิม โชคดีคราวที่แล้วปรับปรุงบ้านแล้วก็เทคานยาวมาถึงบ่อน้ำพอดี มันมีประโยชน์มากครับบ่อนี้ไว้เก็บน้ำฝนตอนฝนตกหนักๆแล้วก็เป็นสำรองน้ำใช้สำหรับ รดน้ำต้นไม้ก็ได้เอาไปกรองใช้งานเป็นน้ำใช้ทั่วไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามผลงานกันอีกทีนะครับ ทำรางน้ำเสร็จพอดี วันนี้โชคดีมีฝนตก ต่อเนื่อง มีตกหนักเป็นบางช่วง ได้น้ำมาเต็มๆ น้ำเต็มถังแล้วอันนี้เอาสายยาง รับน้ำจากหลังคาน้ำทั้งหมด ลงที่สายยาง ลงบ่อน้ำตื้น จำนวนสองเส้น วันนี้ เป้าหมายประสบผลสำเร็จ <laughs> น้ำเริ่ม มองเห็นน้ำในบ่อแล้ว รออีกสักสองสามนาทีก็น่าจะ เต็ม เต็มวงบ่อ วันนี้ฝนตกหนักในระดับที่ มี มีคนหาจับอึ่ง ก็ซึ่งหาจับอึ่งแน่เลย เดี๋ยวเดินไปดูบ่อน้ำตื้น อันนี้ที่ออกแบบไว้สำหรับเก็บ น้ำฝน เนี่ยครับ น้ำเริ่มเต็มบ่อ เห็นไหมเนี่ย น้ำจะขุ่นหน่อย มันจะมีดินพังลงไปเยอะเลย เขียด ตายไปแล้ว มีเขียดตายอยู่สองสามตัว ไม่สะดวกเลยเว้ย แต่ยังเฉียดเลยนะเนี่ย บ่อน้ำ ที่ขุดไว้ นานแล้วนะครับแต่ว่ามาปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆตอนนี้ฝนตกแล้วก็รับน้ำจากหลังคามาเต็มๆก็เลย ปริมาณเยอะ เกือบเกือบเต็มวงบ่อแล้วจะรอดูเนี่ยวันนี้ไม่ไปไหนเดี๋ยวรอดู แล้วก็จะทำความสะอาดบ่อด้วย มีแมลงมีอะไรขึ้นมาเยอะเลย เป้าหมายที่วางไว้วันนี้ประสบผลสำเร็จ เป็นวันแรกนะครับ จัดการเรื่องระบบน้ำ รองรับเวลาฝนตกหนักๆ ถ้าตกอย่างนี้เป็นระยะระยะเราก็จะเก็บน้ำ ลงไปในบ่อแล้วก็อัดน้ำลงใต้ดินสะสม น้ำไว้ในดินเลยนะครับ